ที่ห้องประชุมศาลากลางจังหวัดนครสวรรค์ นายทวีเสริมภักดีกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ เป็นประธานในการประชุมโครงการชุมชนบำบัดอย่างยั่งยืน ในตำบลแพร่ระบาดยาเสพติด สูงสุด หนึ่งร้อย ตำบล ตามนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาล โดยมีพลตำรวจตรีชาญวิทย์กนกนาค ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครสวรรค์ พร้อมด้วยนายชุมพิษเดชรัตน์ รองผู้ว่าราชการจังหวัด ปลัดจังหวัด และฝ่ายปกครองจังหวัดร่วมในการประชุม โดยปัญหายาเสพติดในปัจจุบันส่งผลกระทบต่อการบริหารและพัฒนาประเทศ และก่อให้เกิดปัญหาอาชญากรรมและมีความรุนแรง มีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้น เพื่อเป็นการป้องกันและลดปัญหาอาชญากรรมที่เกิดขึ้นจากผู้เกี่ยวข้องกับยาเสพติด จึงได้มีการดำเนินการแก้ไขปัญหาการแพร่ระบาดของยาเสพติดในชุมชน โดยจะเสริมสร้างให้คนในชุมชนเกิดความเข้มแข็ง เข้าใจ รับรู้ถึงปัญหาและพิษภัยที่จะเกิดขึ้นจากยาเสพติด โครงการชุมชนบำบัดอย่างยั่งยืนในตำบลแพร่ระบาดยาเสพติด สูงสุด หนึ่งร้อย ตำบล เพื่อค้นหาและนำผู้เสพเข้าสู่ระบบบำบัด โดยการมีส่วนร่วมของชุมชน เพื่อคัดแยกคัดกรองผู้ป่วยจิตเวชที่เกิดจากการใช้ยา กวาดล้างจับกลุ่มผู้ค้าและผู้เสพอย่างเด็ดขาด เพื่อสร้างตำบลสีขาวปลอดยาเสพติด และเพื่อให้เกิดการบูรณาการในการแก้ไขปัญหายาเสพติดร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่เป้าหมาย